สวัสดีค่ะมาวันนี้เพจ Goodtime Y799 จะมาแนะนำวิธีการตั้งนาฬิกา ดิจิตอลรุ่นนี้นะ เริ่มต้นนะคะ ให้เรากดค้างนะ กดเปิดหน้าจอก่อนแล้วกดค้าง กดค้างเพื่อเลือกโหมดนะคะ พออยู่ที่โหมดชั่วโมงปุ๊บ ให้กดต่อเนื่องแบบนี้นะ กดต่อเนื่องเพื่อเพิ่มเวลา 8 โมง พอเป็น 8 โมงปุ๊บให้กดค้าง กดค้างนะคะ เลื่อนมาเป็นโหมดนาที 8:10 เนาะ แล้วกดต่อเนื่องเพื่อเพิ่มจำนวนตัวเลขเนาะ 10แล้วก็กดค้าง กดค้างก็จะไปเป็นโหมดปีเนาะ Y นี่คือ year นะ แล้วก็กดต่อเนื่องเพื่อเพิ่มเป็นปี 17 18 19 20 21 ปี 2021 เนาะ แล้วก็กดค้าง ค้างมาปรับโหมดวันกับเดือน ด้านบนเป็นเดือนนะ เดือน 6 กดค้างอีกหนึ่งครั้งเพื่อเลื่อนมาเป็นโหมดวันที่ด้านล่าง วันนี้วันที่ 16นี่นะคะ 6 เดือน 6 วันที่ 16 แล้วก็กดค้างเพื่อเปลี่ยนโหมด มาสู่หน้าจอปกติละ ตอนนี้สู่หน้าจอปกติก็ใช้งานปกติได้เลย นะคะ ลองทำดูนะวิธีง่ายๆ กดค้างเพื่อเลือกโหมด เริ่มต้นให้กด 1 ครั้งก่อนเพื่อเปิดหน้าจอนะคะ แล้วก็กดค้างเพื่อเปลี่ยนโหมด แล้วก็กดต่อเนื่องเพื่อเพิ่มจำนวนตัวเลข โอเคนะคะ ลองทำดูนะ